สวัสดีค่ะ Topsib เบียนหลายคนคงฝันอยากอยู่ในบ้านสวยหรูหลังใหญ่แบบเดียวกับดาราเซเลบชื่อดัง เพราะไม่ใช่แค่ดูไฮโซโก้เก๋เท่านั้น ยังเอาไปอวดเพื่อนๆ ชาวโซเชียลให้อิจฉาเล่นได้ด้วย แต่ก็ไม่รู้ทำไม พอเซเลบตัวจริงออกมาขายบ้านกลับไม่มีคนซื้อไปเป็นเจ้าของ เอ๊ะ จริงดิ นี่มันบ้านคนดังเลยนะทำไมถึงขายไม่ออกล่ะ ว่าแล้วก็ไปหาคำตอบกันเถอะค่ะ ทอม ครูซ เปิดมาด้วยความอลังการของพื้นที่บ้านกว่า 1.2 ล้านตารางเมตรของทอม ครูซกันบ้าง ที่ต้องบอกว่าถึงจะตัดใจขาย แต่ดันโดนทำร้ายจิตใจ เนื่องจากไม่มีใครซื้อ เพราะพี่เขาตั้งราคาไว้สูงลิ่วถึง 1,770 ล้านบาท แม้มีการจดทะเบียนทรัพย์สินอีกอย่างน้อย 1 ครั้ง เพื่อยืนยันว่าของแท้ กลายเป็นว่าไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่เลย ขอบอกก่อนนะว่า บ้านที่ขายไม่ใช่หลังปัจจุบัน เป็นบ้านพักตากอากาศสไตล์ลอฟบนภูเขา ซึ่งไม่ได้มีแค่หลังเดียวโดดๆเท่านั้น ยังรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ทั้งหมด บนภูเขาทั้งลูก ย้ำเขาทั้งลูกเลยนะ เพราะเจ้าตัวเองก็มีส่วนร่วมในการออกแบบด้วย ดูแล้วน่าจะคุ้มเอามากๆสำหรับมหาเศรษฐีที่ชื่นชอบการชมวิว และเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขา แม้ตอนนี้จะยังขายไม่ออก แต่ถ้าเราถูกรางวัลเมื่อไร รับรองว่าได้เจอกันแน่นอน โดนัลด์ ทรัมป์ เวลาของขายไม่ออก วิธีสุดท้ายที่เหล่าพ่อค้าแม่ค้าชอบทำกันก็คือตัดราคา ไม่เว้นแม้แต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ที่ลดแลกแจกแถมตอนขายบ้านสุดหรูของตัวเองบนเกาะเซนต์มาร์ติน ชื่อว่าชาโตเดอปาเมีย มีพื้นที่กว้างกว่า 20,000 ตารางเมตร รวมวิลล่าสุดหรูอีก2หลัง และสนามกอล์ฟส่วนตัว โดยมีราคาขายอยู่ที่ประมาณ 507 ล้านบาท แต่ก็ไม่มีใครซื้อ ถามว่าทำไมถึงขายไม่ออก นั่นก็เป็นเพราะปีนั้นโดนพายุเฮอริเคนมาซัดบริเวณดังกล่าวจึงเกิดความเสียหาย อีกทั้งตัวบ้านยังตั้งอยู่แถวเส้นทางที่พายุพัดผ่านเป็นประจำอีกด้วย ในเมื่อไม่มีใครสนใจ สุดท้ายจึงตัดสินใจปล่อยเช่า ผ่าน Airbnb ในราคาราวๆ 340,000 บาทต่อคืนมาซะเลย ถึงจะแอบเจ็บใจกันเบาๆ แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยร้างเลยเนอะ ไมค์ไทสัน นักมวยชื่อดังอย่างไมค์ไทสันเองก็ขอมาเป็นพ่อค้าขายบ้านเหมือนกันนะจ๊ะ เนื่องจากในปี 2003 เขามีปัญหาทางการเงินอย่างหนักจากคดีความหลายข้อหา จึงต้องจำใจขายคฤหาสน์พื้นที่ 1,911 ตารางเมตร ในโอไฮโอ แน่นอนว่ามันขายไม่ออกบอกไม่ถูกไปพักใหญ่ จนกระทั่งนักธุรกิจคนหนึ่งมาซื้อต่อในราคา 39 ล้านบาท แต่เขาก็ไม่เคยย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ และปล่อยให้มันมีสภาพอย่างที่เห็น ต่อมาในปี 2010 บ้านหลังนี้จึงถูกส่งต่อให้กับนักธุรกิจชื่อ รอน เฮเมลการ ก่อนจะถูกทิ้งร้างไว้กลางทางอีกรอบ จนสุดท้ายทรัพย์สินทั้งหมดจึงตกไปอยู่กับองค์กรทางศาสนาอย่าง Living Word Sanctuary โดยเจ้าของคนล่าสุดตั้งใจจะเปลี่ยนบ้านขนาด 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำแห่งนี้เป็นโบสถ์และศูนย์ชุมชน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและสาธารณชนต่อไป ไมเคิล แจ็คสัน นอกจากจะเป็นที่รู้จักในฐานะราชาเพลงป๊อปและตำนานระดับโลกแล้ว ที่อยู่อาศัยของเขายังอยู่ในท่ามกลางสวนสนุกส่วนตัวด้วย โดยเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ และสิ่งปลูกสร้างบนพื้นที่เกือบ 11 ตารางกิโลเมตร ที่มีชื่อว่า Neverland Ranch มีทุกสรรพสิ่งให้เลือกสนุกได้ตามใจชอบ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว บ้านหลังนี้จะตกไปเป็นของใครต่อ คำตอบก็คือยังไม่มีค่ะ เพราะเมื่อปี 2015 Neverland ถูกตั้งราคาขายไว้ที่ 30,000 ล้านบาท พร้อมกับการปรับปรุงซ่อมแซมใหม่ แต่ด้วยความที่มันเคยตกเป็นเป้าการวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบของไมเคิลเมื่อปี 2003 เลยทำให้ชื่อเสียงของที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก นอกจากนี้ด้วยความที่ราคาโหดเหมือนโกรธเงินในกระเป๋า จึงทำให้ลูกค้าหลายคนเหมือนที่นี่ไปค่ะ น่าเสียดายเหมือนกันเนอะ 50 Cent ทุกคนน่าจะพอนึกภาพบ้านหรูๆของแรปเปอร์ชื่อดังออกใช่ไหมคะ เย่โตมโหฬารขนาดนั้นเป็นใครก็อยากมี แต่ไม่รู้ว่าทำไมพอ 50 Cent แรปเปอร์ชื่อดังของอเมริกาออกมาขายบ้านกลับไม่มีใครซื้อซันนี่ เหตุผลหลักที่คนไม่อยากซื้อบ้านหลังนี้ นอกจากจะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเล็กน้อย ด้วยว่าผู้ที่เคยอาศัยที่นี่ถูกฟ้องศาลล้มละลายกันทั้งหมด แม้กระทั่งนักมวยชื่อดังอย่างไมค์ไทสัน จนตกมาอยู่ในมือของ 50 Cent ก็เข้าอีหรับเดิมเป๊ะๆ โชคดีที่อีก 12 ปีต่อมา บ้านหลังนี้ถึงขายออก แต่ก็ขาดทุนย่อยยับอับปาง ด้วยราคาเพียง 87 ล้านบาท หรือลดสะบั้นหันแหลกจากเดิมที่ตั้งไว้ถึง 84%ก็ได้แต่หวังว่ารอยนี้ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยเดิมอีกนะ ไมเคิล จอร์แดน นักกีฬาบาสเกตบอลระดับตำนาน อย่างไมเคิล จอร์แดน ขายบ้านทั้งที เราคงคิดว่าต้องมีคนแย่งซื้อกันให้ควัก แต่เปล่าเลย มันขายไม่ออก แม้จะตัดราคาจาก 870 ล้านบาท เหลือเพียง 447 ล้านบาทก็ตาม ซึ่งบ้านหลังนั้นก็คือคฤหาสน์ไฮแลนด์พาร์ค เนื้อที่กว่า 27,000 ตารางเมตรในชิคาโก มีทั้งสนามบาสเกตบอล สนามเทนนิส สระน้ำ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกเพียบ หากถามว่าทำไมไม่มีใครซื้อ คำตอบคือ ราคาขายมันสูงเกินไป และด้วยเงินจำนวนเท่านี้ สามารถซื้อบ้านในย่านราคาแพงที่สุดในชิคาโกได้ตั้ง 20 หลัง นอกจากนี้มันยังถูกออกแบบและตกแต่งมาเพื่อตัวไมเคิลโดยเฉพาะ ทั้งสัญลักษณ์ทีมที่มีให้เห็นอยู่ทั่วบริเวณ แถมกลางบ้านยังเป็นสนามบาสเกตบอลอีก บางทีก็ไม่ถูกจริตของใครหลายคน จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ไม่มีใครต้องการซื้อนั่นเอง คาลวิน ไคลน์ ใครจะไปคิดล่ะว่าบ้านหรูของดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์ไม่ได้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเหมือนตอนขายชุดชั้นในเลย แม้จะมีการตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมเฟอร์นิเจอร์วินเทจสุดชิคอีกมากมาย ในพื้นที่ขนาดเกือบ 600 ตารางเมตร และประกาศขายด้วยราคาเพียง 390 ล้านบาท แต่ทำไมถึงขายยากขายเย็นซะเหลือเกิน เหตุผลส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะดันเผลอหลุดปากไปว่า เขาอยากขายบ้านนี้ให้กับคนที่ชื่นชอบ และเข้าใจความงดงามของบ้านจริง ๆ เท่านั้น แต่ดูเหมือนคนที่เข้าไม่ถึงรสนิยมก็น่าจะเยอะมาก ที่นี่จึงถูกเมินไปพักใหญ่ จนสุดท้ายต้องยอมลดราคาลงเพื่อตามตลาดให้ทัน หลังจากผ่านไป 2 ปี จึงมีคนซื้อต่อไปในราคา 385.5 ล้านบาท แม้นี่ถ้าไม่เผลอปูดความในใจออกไป ป่านนี้ก็คงขายเอาตังมากินขนมได้แล้วนะ เดมี่ โลวาโต นักร้องสาวเสียงดีคนนี้ได้ซื้อบ้าน 3 ชั้น ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่เกือบ 5,000 ตารางเมตร มาในเดือนกันยายน ปี 2016 ด้วยราคา 249 ล้านบาท ความปังอยู่ที่ location ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาในฮอลลีวูดฮิลล์ย่านเซเลบสุดหรูใน LA แน่นอนว่ามีวิวสวยแบบที่ใครหลายคนฝันถึง พร้อมการตกแต่งภายในบ้านแบบหรูหราสุดโมเดิร์นเลยทีเดียว แต่แล้วในเดือนมกราคม ปี 2017 บ้านสุดหรูหลังนี้ดันตกเป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายจากดินถล่ม เธอจึงตัดสินใจขายบ้านทันที แต่แน่นอนว่าไม่มีใครซื้อ แม้ว่าเธอจะตั้งราคาไว้ราวๆ 269 ล้านบาทเท่านั้น เพราะต่างก็กลัวว่าจะไม่คุ้ม ยังไงก็ตาม อีก 3 ปีต่อมา บ้านหลังนี้ก็ขายออกด้วยมูลค่า 249 ล้านบาท เรียกว่าขายเท่าทุนไม่เอากำไรแล้วจริงๆ หวังว่าคนใหม่ที่ซื้อไปจะอยู่แบบปลอดภัยดีนะ จิมมี่เพจ มือกีตาร์วงร็อกในตำนานของอังกฤษอย่างเลดเซปเพลิน เจ้าของบ้านโบสกายก็ไม่วายหาทางขายที่อยู่อาศัยอีกเช่นกัน ตอนแรกที่ซื้อบ้านหลังนี้ก็เพราะว่าเขาชื่นชอบอะไรเกี่ยวกับไสยศาสตร์และมนต์ดำ จึงจัดมาเป็นของตัวเอง ก่อนจะขายทอดตลาดไปในปี 1992 ความพีคมันอยู่ตรงที่ในปี 2015 บ้านนี้เกิดไฟไหม้และได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง นับตั้งแต่นั้นมาบ้านก็ถูกทิ้งร้างว่างเปล่า แต่ดูเหมือนความซวยจะยังไม่จบ เพราะต่อมาในปี 2019 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นอีกครั้ง จนพื้นที่ส่วนใหญ่ของตัวบ้านถูกทำลายไปเกือบหมด ถึงอย่างนั้นก็ยังประกาศขายต่อ แน่นอนว่าขายไม่ออกและไม่มีใครสนใจ เนื่องจากสภาพยับเยินเอามากๆ จนกระทั่งองค์กร Blue Sky House Foundation มาซื้อที่ดินนี้ไป โดยมีแผนที่จะบูรณะ ซ่อมแซม และเปิดให้สาธารณชนเข้ามาชมต่อไป ทอมมี่ ฮิลฟิเกอร์ มันคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ดีไซเนอร์แบรนด์ชื่อดัง จะมีเพนท์เฮาส์สุดหรู แต่พอประกาศขายดันไม่มีคนซื้อซะงั้น เนื่องจากนายหน้าชื่อดังในนิวยอร์กบอกว่ามันไม่ใช่ที่อยู่อาศัยสำหรับใครคนไหนก็ได้ แถมราคายังแพงหูฉีกอีก ว่ากันว่าเฮียทอมมี่เขาตั้งราคาขายตอนแรกไว้ตั้ง 2,400 ล้านบาท นั่นก็เพราะว่านอกเหนือจากความหรูหรา มันยังตั้งอยู่บนชั้น 18-19 ของพลาซ่าโฮเทล ซึ่งเป็นหนึ่งในอาคารแลนด์มาร์คของนิวยอร์กอีกด้วย ด้วยความที่คงจะขายแพงไป และไม่มีใครซื้อ เขาจึงตัดสินใจลดราคาลงมาตั้งหลายรอบ จนเหลือ 2,068 ล้านบาท แต่ก็ยังเงียบเหงาเป็นเป่าสากไร้วี่แววคนซื้อ จนในที่สุดพระเจ้าก็เข้าข้าง เขาสามารถหาคนมารับช่วงต่อ ด้วยราคาราวๆ 937 ล้านบาท ซึ่งกว่าหลังนี้จะปลิวได้ ต้องใช้เวลานานกว่า 11 ปีเลยล่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ